สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ของบางอย่างมานะคะ แล้วเราก็จะมารีวิวกันให้ดูนะคะ Lenovo Flex 5 นะคะ Ideapad นะคะ รุ่นนี้ซึ่งเราเนี่ยได้สั่งจากเว็บ Lenovo Thailand นะคะ แล้วก็ได้มานะคะ รอไปประมาณ 5-6 วันได้ เพราะว่าของเนี่ยส่งมาจากสิงคโปร์เดี๋ยวจะมา unbox กันนะคะ แกะเลย
แต่ตอนนั้นระวังจะตกตรงกลาง
รุ่นนี้นะคะ หน้าจอเนี่ย คือมันก็มาเป็นกล่องแบบนี้เลยเนาะก็ส่งข้ามมาแล้วคือแบบว่าก็เร็วอะค่ะ ค่อนข้างเร็ว สั่งไปวันที่ 12 13 14เฮ้ยไม่ถึง 5 วัน 2-3 วันเอง ตอนแรกที่เช็คเขาบอกว่า status อยู่สิงคโปร์ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าอ้าวมันมาจากนู่นเลยเหรอ นี่ โอ้โห เล็กเนาะเออ Ideapad อันนี้มัน slim จริงๆอะ ดูดิ
อืม
นี่ก็ใส่มาอย่างแน่นหนาเลย มาดูนะคะโฮม ตัวนี้ ในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง อุ้ย ทิ่มเลย ก็นี่นะคะมี คู่มือนะ คู่มือของอะแดปเตอร์ต่างๆนะคะ มี Windows 10 นะคะ ที่เขาบอกว่าเขาลงมาให้เรานะคะ Windows 10 แล้วก็ Safety and Warranty Guide ต่างๆนะคะ วิธีการใช้เนาะคู่มือเป็น ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ คู่มือในการ set up นะคะ รุ่นเนี้ย Ideapad เอ้ย Ideapad นะคะ Flex 5 มันจะมี 14 นิ้วกับ 15 นิ้วนะคะ แต่ของเราอ่ะเป็นรุ่น 14 นิ้ว นี่ได้มาแล้วนะคะ แกะเลยแกะเลย มันเล็กกว่าที่คิดไว้นะเนี่ย นี่ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์สีเทาแบบว่าด้านๆเทา matte สวยอ่ะ แล้วก็มี Lenovo ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ นะคะ ข้างหลังอันนี้นะคะ พัดลมเนาะ แล้วก็มีปุ่มตรงเนี้ยสองข้าง ไว้กันนะ ข้างๆมีอะไรบ้าง ปุ่มเปิดปิด อ๋อ มีที่ใส่แบบว่า SD card มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็เสียบ USB กับ ตัวนี้ไม่แน่ใจ HDMI หรือเปล่า แล้วก็หูฟังนะคะ เปิดออกมาตาดา มีแผ่นอันนี้รองมาให้ด้วยนะคะ นี่ด้านในนะคะตัวนี้ แป้นพิมพ์นะคะ มันก็เล็กกระทัดรัดเนาะ เพราะว่าไม่มีปุ่ม number อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องดูกัน
ชื่นใจ
อุ้ยอันนี้อะไรอะสแกนนิ้วเหรอ มีตรงนี้ด้วยแล้วก็กล้อง กล้องเขาจะเป็นแบบว่า เปิดปิดได้นะคะ อ๋อ แล้วก็นี่มีสายชาร์จ มาให้นะคะ พร้อมกับปากกา นี่มีปากกามาให้ด้วย อันนี้ทำไมถึงมี2อันนะ อ๋อ เป็นสายชาร์จ โอเค อย่างนี้นะ เราก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เขาจะแยกมาให้อันนี้กับอันนี้เนาะ ก็เสียบปุ๊บต่อกันไว้ อย่างนี้นะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ด้านนี้ นี่ 65 วัตต์นะคะ ตัวนี้ ด้านหลัง นี่ ปุ่มเปิดเครื่องนะคะ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะ เราก็เปิดไปแล้ว อันนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันเนาะว่า มันจะเป็นยังไง สีโอเคอยู่ เปิด ค่ะ step ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทดลองเสียงกันนะคะว่า หลังจากที่เราชาร์จไปแล้วเนี่ย เราเพิ่งมาเปิดเครื่องเนาะแล้วก็ตั้ง setup ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาฟังเสียงกันว่า
มันก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะ goodbye
So I'm gonna love you like I am gonna lose you.
เมื่อไหร่
ลำโพงดีลำโพงด
I'm gonna
ี โอเคเลย โอเคเลย
like I'm saying goodbye.
คราวนี้แอลลี่มาแล้ว
โอเคเลย โอเคเลย หน้าจอความแบบว่า HD เลิศเลิศ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างเนาะ ก็ต่อไปนะคะเราก็จะมารีวิวปากกานะคะ ปากกาที่มากับเครื่องนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวนี้ด้วยน่าจะเป็นที่เสียบเนาะ ที่เสียบไว้ข้างๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใช้ถ่านแบบนี้นะคะ ถ่าน 3A เนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ปากกาเขาก็จะเขียนว่า more than 50 icon นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง แกะกันเลยเนาะ นี่ปากกาก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็จะมีปุ่มแบบว่ากดขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เนาะ แล้วก็หมุนตรงนี้นะคะ ที่ใส่ฐานเนาะเขาก็จะมี ยี่ห้อ Lenovo ด้วยอยู่ตรงปลายปากกานะคะ ไม่แน่ใจว่าจะต้อง set up อะไรไหมนี่ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะด้านใน ก็ใส่ไปเลย อย่างนี้นะคะ หมุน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  แล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วคือยังไงใช้ได้เลยไหมอ๋อมันก็จะจิ้มได้เลยค่ะ
เอาไม่ขอใช้ด้วย
อย่าพึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวจะไปกันที่
เอาไม่ขอเอาใช้
แป๊บนึงก่อนลูกแป๊บนึงค่ะ ไปกันที่เพนนะคะ
Let me do it.
เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ
I'm amazing at painting. Mommy, I do that painting. Can I do that?
แป๊บนึงค่ะ นี่นะคะเราก็จิ้มมันขึ้นมาเนาะ จริงๆคือแบบ คือยังไม่ทันได้จิ้มเลยค่ะมันก็จะ บอกแล้วว่าเราแบบ active หน้าอะไรอยู่นะคะตอนนี้นะ
I can do it.
ตอนนี้เราก็เอาแบบ นี่เลยแล้วกัน นี่นะคะวิธีนะคะคือเราใส่ถ่านไปเมื่อกี้ปุ๊บอะแล้วเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะไม่ได้มีปุ่มเปิดปิดหรืออะไรนะคะ นี่ความรื่นความปลื้ดของมันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีอันนี้เนาะสมมติ อ่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะแบบ แตกนิดนึงเพราะว่ามันเป็น หน้าจอแบบ200อ่ะนี่แล้วก็ย่อให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เก๋ไก๋ เก๋ไก๋มากเลยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวลองจิ้มลง ใช้ได้ไหมอ๋อกดลงก็ยังใช้ได้อยู่ เราปิดยังไงอะ คือถ้ากดขึ้น อ้าว คือขึ้นกับลงต่างกันยังไง วิธีเก็บนะคะเขาก็จะมีอันนี้มาให้เนาะเป็นหัว แบบว่าเสียบช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอาด้านนี้เนาะเข้าแล้วก็เสียบเข้าไป นี่อย่างนี้ค่ะมันก็จะเป็น pen holder ไปในตัวนะคะ เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราอยากรู้นะคะมันทำ แล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราอยากรู้นะคะว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่านี่อ่ะปิด ขั้นตอนแรกเลยปิดอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามันบางเบา มากๆก็คือแบบ เด็กก็ยกได้นะคะอ่ะเปิดไปนะคะ step ที่2ที่เขาเคลมกันนี่ แบบเต็นท์นะคะ แบบเต็นท์ถามว่า ยังกดปุ่มได้ไหม ปุ่มด้านหลังกดไม่ได้นะคะ เนี่ยกดอยู่นะคะ แต่ว่าคือมันก็ไม่ active เนาะ มันก็จะไม่ active แล้ว หรือว่าเป็นแบบ แท็บเล็ต นี่ เก๋ไก๋มากๆเลย แล้วคือแบบ ระหว่างที่เป็นแท็บเล็ตอะตรงนี้มันก็จะไม่ทำงานนะคะ มันก็จะเนี่ยเห็นไหมคะ คือแบบเราแตะเราอะไร มันก็จะไม่เป็นอะไรเนาะ ก็จะ unlock ตรงนี้ เราวิธี unlock ทำยังไง เดี๋ยวเราตั้งฝั่งนี้ขึ้นแล้วกันเนาะ เราก็ unlock ปุ่ม power มาสักครู่นะคะ แล้วก็ scan finger กลับไปสแกนนิ้วนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อ๋อ อาจจะต้องปรับตรงนี้หรือเปล่า นี่นะคะ เอ๊ะ แต่ทำไมสี brush มันไม่ค่อยติ๊ก อ๋อ นี่นะคะ แล้วก็เพิ่มความข้นไป capacity 100
Hi.
นี่นะคะ
No, the blue one.
ก็จะไปอย่างนี้ ต้องไปลองเล่นดูเนาะ โอเคนะคะ
Oh.
โดยรวมแล้วคือแบบโอเคมาก หน้าจออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยเราก็สามารถตั้งพิงกับอะไรไว้ได้เลยนะ หน้าจอแบบของเขาก็จะมาเป็น Microsoft Edge ให้เลยนะคะตัวนี้ การเข้าอะไรแล้วก็จิ้มได้นะคะ จิ้ม คือแบบโดยรวมแล้วโอเคเลย แล้วเขาก็มี Microsoft Office มาให้ด้วยนะคะในนี้ เขาลงมาให้แล้วเนาะ มี Outlook Word Excel PowerPoint อะไรอย่างงี้นะคะ โดยรวมถือว่าโอเคเลยค่ะ เพราะว่าปกติอะไม่เคยใช้เครื่อง Windows ไม่เคยใช้เครื่อง Microsoft เลย ใช้แต่ Mac iOS นะคะ แล้วก็พอมาลองใช้อย่างเงี้ยก็โอเคนะ คือแบบว่าทำได้ดีเลยอะค่ะ เพราะว่าเราอะชินกับ Mac แล้ว Trackpad มันค่อนข้างจะลื่นด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ คุ้มมากเลยในราคา 20,000 ต้นๆนะคะ รุ่นนี้นะคะค่ะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวของ Lenovo ideapad Flex5 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็อาจจะติดขัดตะกุกตะกักบ้างเนาะ เพราะว่าอยู่คนเดียว แล้วก็เพิ่งรีวิวครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่เคยรีวิวแบบ พวกเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยแต่โดยรวมชอบมากชอบมากแล้วก็มันแบบว่าสามารถ พกพาได้สะดวกน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาค่ะเพราะว่ารวมกันแล้วกับที่ชาร์จเนี่ยประมาณ 1.9 กิโลเท่านั้นเองแล้วก็หน้าจอแบบเนี่ยค่ะถ้าเทียบกับโทรศัพท์ ก็คือโทรศัพท์2เครื่องนะคะโทรศัพท์2เครื่อง ค่ะวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวของ Lenovo เพียงเท่านี้นะคะติดขัดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะคะบ๊ายบายแมรี่บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ